เป็นเรือชาวประมงเนาะจ้ะเนาะ เขาจะออกไปหาปลา แถวอายอยู่เด้อจ้ะ อันนี้ก็เป็นตลาดปลาที่อายเคยพามาซื้อเนาะ แต่อายสิย่างไปทะเล ลูกพูน แล้วเขาก็จะมาตาก ปลาขายแบบนี้เนาะ มื้อนี้น้ำทะเลลงแบบ สุดๆเลย อายสิพาไปเบิ่งฝั่งพุ่นเนาะ ฝั่งประจำแต่ตรงนี้อายก็บ่เคย ลงจากเทื่อแต่ก็บ่แม่นถิ่น ไม่กล้าเช็คอินหรอกจ้า ไป ไปถิ่นเฮา <laughs> เอิงสาหร่าย งามขนาดเลย เบิ่งนะ ได้บ่เอาดอกจ้ะ เพราะว่ามันยังเหลือในตู้เย็น เบิ่งนะป๊าดเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บจ้ะ เบิ่ง น้ำลงแบบสุดๆเลย งามขนาดเลยพี่น้องป๊าดสาหร่าย เออ ออนซ่อนแท้นอบาทนี่ มื้อนี้มีคนลงทะเลหลายกว่าเมื่อวานอีกจ้ะ เก็บหอย หอยจูบแน่เลยแม่ยายนะ นี่ตึกปลา สิได้หยังน้อนะเสื้อแดงเราเห็นหยัง ไปทำพุ่นมีคนมาเก็บแล้วเฮ็ดจังไดบาทนี่ไป ไปเบิ่งเดี๋ยวมาเบิ่งแจนี่เนาะเฮา น้ำลงหลายกว่าปกติจ้ะ มันเลยมีคนหลายเนาะเพราะว่าเขาก็ เบิ่งระดับน้ำแล้วเขาก็ออกมาคืออายนี่แหละจ้ะ แต่เขามาเร็วกว่าอายเขามีสกูตเตอร์ น้ำลงบ่ายสอง ครึ่ง อายเพิ่งมาหอดเข้ามาตั้งแต่เช้าพู บ่เหลืออย่างแล้ว เหลือแต่สลายนี่แหละให้อายดาว สวยงามเนาะ อายเห็นหอยเม่นสีดำ แบบสีดำแต่มันยังบ่ใหญ่อะจ้ะ นี่อีก อายเห็นเพียงตีนเต่า ไอ้จะงัดให้ดู งัดก็ได้ ได้อันเดียว หอยเม่นสีดำ แต่ว่าบ่ใหญ่เลยพี่น้องจ้ะ เราเมื่อแล้วไอไปทางปูนก่อนเด้อทางของอายจ้ะ เอาไปกันเลย ลงหลายกะอีหลีแต่ว่า ไอมาบ่ทันเขาจ้ะ เหลือแต่เม่นน้อยๆไอก็บ่เอาแล้ว เป็นเม่นใหญ่อยู่อันเดียวนี่ มี เห็นอยู่อันเดียว บักใหญ่เลย นอกนั้นก็มีแต่อันน้อยๆ ชอบบอกก็ด้วยจ้ะ เพื่อเหลือน้ำก็ เริ่มแห้งแล้วคือ เหลือแต่อันน้อยๆ เป็นปืดอยู่อันน้อยๆ บ่ทันข้าวบ่ทันกินอะไรบ่ทันกิน เริ่มจะของดิ มาซ่าหลาย มาซ่าหลายจ้ะ โอ้เพีย แล้วจ้ะพี่น้อง นี่มา อ๋อ บ่ใหญ่ นิดเดียว อันบ่ใหญ่จ้ะ โอ้ยอันบ่ใหญ่เลยพี่น้องมันนี่ มีแต่อันเล็กๆตามแล้ว โอ้ จริง โอ้ยบ่มีเลยพี่น้องจ้ะ แกะยาก ยิ่งยิ่งโตใหญ่แห่งยากจ้ะ นี่ สองตัวแล้วตัวใหญ่ หายากมื้อนี้นะ ดีแต่ยังทันเขาอ่ะมาป่านนี้แล้ว สองตัว นี่จ้ะ น้ำขึ้นแล้วจ้ะ บ่ได้หอโตใหญ่เลย ได้อยู่แต่ก็บ่หลาย อันนี้ใหญ่อยู่นี่ โอ้ยบ่เห็นอีกแล้ว บ่ใหญ่ปานใดบ่เอา หาตัวใหญ่ๆ เปิดเบิ่งตามอันนี้ก่อน มันต้องดีตาม แหน่ แหน แหนสาหร่าย แทงมือ แบบนึง ป้าแทงมือเจ็บ เออทะลุเลยตัวนี้ ไข่เต็มเลย เดี๋ยวสิกินเลยดีกว่า เดี๋ยวให้ดูปลาดาว งามมากเลยปลาดาว อันนี้มันทะลุเลยพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิกินเลยดีกว่า อันนี้คือปลาดาว ว้าวแมน สวยเนาะ งามงามงาม เรื่องนี้ มันสิเป็นสีม่วงเวลาถึกแม่น มันทิ่มแทงอยู่เดี๋ยวแต่ว่าโบเจ็บสันตัวน้อย อันนี้สิกินเลย มันแตกแล้ว ปลาดาวเอาให้เบิ่งไป เสียดายมันนี่บ่มีแดดถ่ายรูปวิดีโอออกมาบ่ค่อยจะเลิศปานใด โอ้ตัวนี้ใหญ่อยู่ นี่ เอาเอาไปจำใส่ข้าวเหนียว แซ่บๆเอาเห็นตรงใต้หินนี่พุ่น เดี๋ยวเอา เบิ่งปลาดาว งามเนาะ อายก็สิพอแล้วล่ะ น้ำเริ่มขึ้นแล้วเริ่มหนาว ตามแหน เอาก็ได้ เพียงทะเล แต่ก็บ่เอามันนี่ ได้พอกินแล้วสิบกว่าหน่วย ถึงมาช้า แต่ก็ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ บ่หลายก็ยาก เออ สิบจำใส่ข้าวเหนียว เรามาหอยจุ๊บไม่ไงนะ ล้มๆ เมื่อไอ้ให้เบิ่งหอยเม่นเวลาที่ อ่า น้ำลงมันนี่เกลื่อนอยู่หอยเม่นน้อย นี่เต็มอยู่พี่น้องจ้า น้ำขึ้นมาเพิ่นก็บ่ตายดอกจ้านี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมา หาหอยจูบอยู่รอบหน้านี่ หลาย เปิดมาเลยเนาะ เจอแบบ เอ่อ ให้งูเก่งกง เจอปลาหมึกยักษ์แน่ๆก็บ่ได้เนาะ อันนี้เป็นหอยหมวกเจ๊กเดี๋ยวจ้ะ มันกินได้ เอาไปลาบแซ่บแซ่บ มันสามารถใหญ่กว่านี้อยู่ แต่ว่าอยู่นี่มันบ่ใหญ่ดอกจ้ะ นี่ อายสิเอา นี่จ้ะ โอ้ย ตกหมด เอาไปย่างแซ่บ หอยชนิดนี้ น้อยแต่ว่าแซ่บ กูรู้เรื่องหอย ถามอายโลดคุณแหละ พี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอขออนุญาตเมื่อก่อนเด้อ เริ่มหนาวแล้วจ้ะ มาบ่ทันข่าวดอกแต่ก็ได้อยู่ประมาณสิบหน่วยเดี๋ยวไอสิให้เบิ่งตอนฮอดเฮือนเนาะจ้ะทุกคนก็เริ่มหลายขึ้นเรื่อยๆคือว่าทุกคนเขาเจ้าท่าแบบน้ำลงแบบสุดๆแบบนี้เนาะแล้วก็ฤดูว่ามันฤดูอ่า อย่างฮึ มันกะเจ็ดแปดองศาก็บ่ค่อยหนาวปานใดคนก็เลยออกมาหลายหลายเต็มอยู่ทะเลนี่จ้ะอันนี้ก็ยังบ่มีคนเมื่ออยู่ฝั่งคุณยังมีอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าไอ้ขออนุญาตเมื่อก่อนเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ ขึ้นบันไดมาเมื่อยเมื่อยเมื่อวานไอเห็น อ่า คนเกาหลีสองคนเพิ่นมาเก็บผักอยู่นี่ ไอสิมาเบิ่งว่ามันคือผักอีหยัง โอ้ยสลัดอันนี้จ้ะ นี่ นี่ งัดเอางัดเอาเมื่อวานนี่ อายก็คิดอยู่ว่า เขาจะมาเก็บอีหยังเนาะอายได้สิบสามหน่วยเนาะค่ะเนาะ ได้หน่วยใหญ่ห้าหน่วย ใหญ่ขนาดเลยนี่สามฝ่ามือนี่ไข่เต็มเลยเด้อจ้ะ นี่อาซีไปจำกับข้าวเหนียวอีกติดใจพี่น้องจ้ะเบิ่งนี้ไปลึกพะล่ำจ้า หน่วยนี่ก็ใหญ่ ส้มเขาเอิญหอยเม่นเนาะมันคือเม่นอีหลีพี่น้องจ้าพอพอได้อิ่มแรงอยู่มื้อนี้ลืมหอยเม่นตัวน้อยไปเลยอายก็ได้ <laughs> ได้ใหญ่แล้วลืมน้อยอีหลีได้นี่ โอเคนะคะน้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอายหลายๆได้จ้ะเด้อสวัสดีค่ะ เบิ่งนี่โอ้ย ผลึกพลามพี่น้อง อันนี้มันแตกเรียนบ่ไข่มันอายงัดเพิ่นแตก ถ้าบ่ได้กินมื้อนี้ดอกอาสิแช่เย็นไว้เพราะอายก็เพิ่งกินไปเนาะ นี่ตาเพิ่น ผลึกพลามอีหลีสุดยอด ใหญ่อีหลีพี่น้องซาฝ่ามือเลย โอ้ยโอ้ย อันนี้แทงบ่ค่อยเจ็บเด้อจ้ะ แทงเจ็บอยู่แต่มันแทงบ่เข้าคืออันน้อยอันน้อยนะมันคือเข็มเลยแหละคือคือหนามหมากกะทันนะจ๊ะแต่อันใหญ่เนี่ยมันคือ หนามที่แบบว่ามันใหญ่อะนะ มันแทงบ่เจ็บ จำข้าวเหนียวน้ำอายเด้อจ้ะเด้อไปไปอีหลีบัดนี้ไปอีหลี